นั่ง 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 จะไปนั่ง นั่ง คอย คอย นั่ง นั่ง คอย นั่นละ เก่งมาก คอย อย่าพึ่ง คอย คอย คอยก่อน คอย คอย นี่ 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 คอย คอย เดี๋ยวไม่ให้ไปนะ คอย ทีละตัว อ้าว ทีละตัวลูก อย่าแย่งกัน ทีละตัว ค่อยๆ ขึ้น เอา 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 โอ้ย พังพอดี รถพัง เอา ไอ้นี่ก็ต้อง เอา เร็ว เอาสิ ขา ใบบุญ เออ นั่นแหละ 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 คอย